ทุเรียนห้าปี อยู่ที่อำเภอโซ่พิสัย บ้านคลองทิพย์นะครับ นี่มาดูทุเรียนปีแรก นะปีแรก ต้นนี้ประมาณสามสิบลูกนะครับ ยังไม่ร่วงสักลูก เพราะ ยังไม่โดนลม <laughs> ยังไม่มีลมมานะครับนี่ แล้วก็มาดูใบนะครับ ใบยังดีนะครับ ใบยังถือว่า นี่โดนเพี้ยไฟนิดนึงนะครับ ในช่วงหน้าแล้งอาจจะเพี้ยไฟนะครับนิดนึงแต่ใบยังหนาอยู่เนาะ ใบยังหนาอยู่นะครับ นี่มาดูชัดๆ ต้นเดียว ปีแรกนะครับนี่ ปาดโถ คือโพดคือโพดแต่พี่น้อง ทุเรียนหาปี ทุเรียนสาวเพิ่งจะเอาทำทำลูกปีแรก นี่นะครับ ถ้าเราเตรียมต้น ทำใบให้มันดีนะครับ มันก็เวลาติดลูกมันก็จะไม่ร่วงนะครับ มันก็จะไม่ร่วงนี่ได้ทุกลูกเลยนะครับนี่
นอกจากปันนี้พ่วงกันแล้วว่าซั่น
สามสิบหน่วย
มีอัน ต้นมันยังไงครับต้นทั้งหลายครับพุ่นน่ะ
นี่นะครับ แต่แต่มันปีนี้มันแล้งนานนะครับ ปีนี้แล้งนานมันก็เสี่ยง แต่ตอนนี้มันมันก็จะได้ตัดแล้วนะครับ เดือนหน้านี้จะได้ตัดหมด ตัดหมดนะครับ แต่ปีปีหน้านี่สวนนี้นะครับ นี่ถ้าออกอย่างนี้นะครับ เงินล้านนี่ไม่เอาก็ได้นะครับเพราะมันเยอะ นี่นะครับ เริ่มจะแก่แล้วนะครับ โอ้ถ้าปีแรกได้เยอะขนาดนี้ก็ ปีต่อไปนะครับ ก็น่าจะถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ อ่า มีอะไร เสียหายนะครับ ก็น่าจะได้เยอะกว่านี้เพราะว่าต้นมันเริ่มสมบูรณ์ การเตรียมใบนะครับ ถึงว่าการเตรียมใบก่อนที่มันจะเป็นดอกเป็นลูกนะครับ ถ้า เราเตรียมใบไม่ดีนะครับ ถ้าลูกเยอะขนาดนี้นะครับ ใบจะไหม้นะครับ ใบจะไหม้แล้วก็จะทำให้ทุเรียนโทรมอันนี้พ่อแกบำรุงตามรอบเลยครับ แล้วก็ไม่รีบนะครับ ปีที่สี่แกไม่เอาลูกเลยนะครับ เอาปีที่ห้า นี่ดูใบนะครับ ใบยังหนาปัดเลยนะครับ นี่ โรงครัวนี่ยังไม่มีอะไรลอยลอยอะไรเลยนะครับ นี่ดำยัง ยังเป็นคลื่นยังเป็นดำอยู่นะครับฉะนั้นการเตรียมใบ ก่อนที่จะทำลูกนะครับ ถึงสำคัญนะครับ เยอะนะครับ ไซส์นี้ นะครับ ทุเรียนทำลูกปีแรก นะครับ วันนี้เราข้ามมาอยู่ที่อำเภอโซ่พิสัยนะครับ คลิปที่แล้วอยู่ที่อำเภอน้ำยืนนะครับ จังหวัดอุบลนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอโซ่พิสัยนะครับ เจ้าของสวน เยอะนะครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับ คือแกไม่ได้ซีเรียสนะครับ ว่ามันจะออกเยอะไม่ออกเยอะก็คือปล่อยมันเลยนะครับ บางคนทำทุเรียนนี่ ถ้าต้นขนาดนี้ก็ เร่งให้มันออกลูก นะครับเร่งให้มันออกลูกนะครับ ดูต้นนี้นะครับ โอ้ไซส์ไซส์ไซส์นี้ประมาณหกโลนะครับนี่ หกเจ็ดโลต้นนี้ค่อนข้างที่จะลูกค่อนข้างที่จะ ถ้าเป็น อ่า ทำส่งลงก็คือไซส์นี้ไซส์ส่งออกนะครับนี่ไซส์มาตรฐาน สวยนะครับทรงนี้ โอ้สวยนะครับต้นนี้ก็วันนี้เราอยู่ที่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับเข้ามาดูนะครับติดตาม ลูกค้าสวนทุเรียน นะครับก็ถือว่า โอเคเลยนะครับต้นไม่โทรมสักต้นนะครับก็ฝาก เพื่อนๆนะครับติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์ กด subscribe ด้วยครับก็วันนี้ ขอบคุณครับ